โอ้ คลิปนี้พามาลงข้างล่างครับ โอ้โห น้ำครับผม นี่ครับ เรามาอยู่ข้างล่างชั้นแรกครับผม ความลึก ว่าให้ชั้นแรกนี่เมตร 50 ครับ แต่ทีมงานเราจัดไป 2 เมตรกว่าครับเนี่ย ท่วมหัวผมแล้วครับ นี่ครับ มีโพนอยู่ข้างในเนาะ พามาลงข้างล่างครับ กับเจ้า XCMG ครับผมเนาะ จะเลิกงานแล้วครับ แต่น้องน่าจะเอาให้จบครับตรงนี้ มาดูมุมนี้ครับผม กับการทำงานของพวกเราเนี่ย ดูมุมล่างๆ ครับ ดูมุมล่างครับ เจ้า XC ข้างบน น้ำเยอะมาก พรุ่งนี้ถ้าไม่สูบนี่คือไม่ได้หรอกครับ โอ้โห น้ำ บอล คุยไหม ตรงนี้เป็นปากคลองไส้ไก่ครับ ตรงนี้ทองให้ไก่ไหมนี่ นี่คลองไส้ไก่ออกนี่แหละ เออ ตัวก็เอาแต่นี่ออกซื้อไปสร้างมันเถอะ ไม่ต้องไปแต่งหรอก ดึงกองนี้ก็พอแล้วนี่ ทีนี้ดินฝั่งนี้ก็จะไปแล้วปั้นไม่ถึง จะไม่ให้ถึงไอ้คันนาหรอก เขาจะเผื่อไว้ทางน้ำวิ่งไง เออ คือเขาโยนที่เป็นบ่ ให้มันเหลือประมาณสักสร้างนอนเขาใช่ไหม แล้วไม่ต้องถึงสุด ให้เหลือคันนาเลย ตรงปากท่อออกมาเลย แต่ดินฝั่งนู้นเราโยนไปหมดเลย บ่ต้องสูงแฮงดอก ให้เสมอถนน ตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ออก เขาก็บ่ต้องไปแต่งหรอก เขาก็ดึงไปก่อนเลยนี่ ดึงแค่ทำนี้ออกก็พอแล้วแหละ พรุ่งนี้ก็เกลี่ยดินนี้ เกลี่ยดินลงไป ก็จบตรงนั้นแหละ เดี๋ยวไอ้เขามาสูบแต่เช้า นี่ฮะ แม่น 3 เมตรประตูนี่ เห็นบ่ เขาเอาเมตร 50 เอง เล่นสวน ไม่เป็นไร เพราะเราลงข้างล่างมันจะลงง่ายกว่าใช่ไหม มันตักทีเดียวง่าย อันนี้พามาดูบริบทครับนี่ฮะ ข้างล่างครับ เดินชมครับนี่ฮะ เดินลุยน้ำครับ ไปดูโคกหนองนาครับ กับการทำงานของพวกเราครับ หน่วยที่ 2 ครับ อาจารย์ปอนครับ โอ้โห เดินลำบากมากครับ มาแล้วอยากถ่ายให้เห็นการทำงานของพวกเราครับ บริบทพื้นที่ วิธีการทำงานครับ อยู่ข้างล่างบ่อฮะเนี่ย น้องอาจจะดูแบบยังไม่ชัดเจนครับ แต่ถ้าช่วยกันในการก็จะง่ายขึ้นครับ ถ้ารู้เป็นคลองไส้ไก่ออกก็จะไม่ต้องไปดึงสโลปให้มากครับจะได้จบแค่นี้นะครับ ก็ไว้เปิดคลองไส้ไก่คือจบงาน เอาให้จบคลิปแล้วครับ พวกเราลงทุนน่าดูครับ ลงมาอยู่ด้านล่างเนี่ยเดินอยู่ ในบ่อแล้วครับผมอยู่ในบ่อครับเดินในบ่อเลย จะให้ดูบรรยากาศ แบบดิบๆครับผมเนาะ เราถ่าย YouTube ไม่ได้มีการตัดต่อครับเนาะ อาจจะพูดจาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้ตัดต่อเราลงเลยครับ ถ่ายเสร็จก็ลงแบบนี้เนาะเอาแบบลูกทุ่งครับผมเนาะ ออกแบบดิบๆหน่อยก็อย่าถือสากันครับเนาะเป็น YouTube เพื่อความบันเทิงครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นความบันเทิง ก็เหมาะสมทุกวัยครับเพราะว่าเราไม่ได้พูด อะไรที่ ล่อแหลมหรืออะไรครับผมเรา พูดจาแบบ พวกนี้ เจาะรูไว้ให้เจ้าของแปลงครับให้น้ำมา เพื่อที่จะให้เขาใช้ ให้พี่ชันใช้ครับเจ้าของแปลงใช้ สูบมาสูบตรงนี้ผมสูบน้ำนี่ครับเจาะให้เป็น จะได้วางหัวกะโหลกลงนะฮะ ไล่น้ำมาตรงนี้ครับผมนี่ไล่น้ำมา วางหัวกะโหลก ได้สบายๆโอ้ชั้นล่างเป็นดินเหนียวครับผมเนาะดินเหนียวสุดใจเลย ไม่เอาครับ นี่ฮะ ฉลาดทำครับทำที่วางสูบครับนี่ครับ ยอดครับ ทำที่วางสูบ เคียริงครับผมเนาะ ถึงเวลาเลิกงานแล้วครับผมก็เลยมาดูบรรยากาศ ชั้นล่างครับเดินดูรอบๆครับ ตกไปตรงนี้ก็สวยแล้วนะเดินดูรอบๆครับ แต่งรถแต่งคันก่อน ก็น่าจะจบนะฮะ พรุ่งนี้น่าจะให้ขึ้น น่าจะได้ทำทางขึ้น ทางนี้น่าจะได้ขึ้นทางนี้ ขึ้นทางนี้อ้อมไปออกไปคลองไส้ไก่ครับผมเนาะแล้วก็ดึงคลองไส้ไก่อ้อมเลย เพราะว่าคลองไส้ไก่ ออกจากตรงนี้ เรียบร้อยครับถือว่าวันนี้ จบแล้วครับพักแล้วครับผมก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วของเรา เราเอาแค่นี้นะครับผมถือว่า เลยเวลา เรายังอยู่ในบ่อครับผมก็ให้เดินดูรอบๆบ่อครับ จะขึ้นตรงนี้ จะกินขึ้นตรงนั้นดูจะได้หรือเปล่าเนาะ หลังจะลงชั้นโอ้ย จะลงไปอยู่ชั้นลึกๆเลยก็ไม่กล้าลงครับ ตรงนี้เป็นดินเหนียวเลยครับผม ตรงนี้น่าจะเหนียวไม่ดานครับเป็นเหนียวแดง แต่ไม่เห็นเจอกรวดเลย เจ้า XCMG ไปแล้วครับ มันต้องไปซื้อกับข้าวให้น้องแล้วครับเนี่ย ทีมงานยังไม่ซื้อข้าวให้เลย โอ้โห ความลึกก็ให้อยู่ที่ โอ้โห น้ำใสเจียวแล้ว บ่อนี้ถ้าจบมา ผมว่าน้ำใสแน่นอนครับ น้ำออกสีใส ไม่ใช่สีฟงสีฟ้า จะเป็นสีขาวใสเลย ถ้าดินเหนียวแบบนี้นะครับ ขึ้นทางนี้ดีกว่า หาทางขึ้นครับ ดินมันก็จะเคลียร์มาเนี่ยครับผมเนาะ เคลียร์มาตรงนี้ครับผม เป็นโคกตรงนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ ตรงเดินเป็นโคกครับ มาล้างมือกันเนาะ เช็ดมือครับผมเนาะ เช็ดมือ ทำงานเสร็จก็เช็ดมือให้สะอาด นี่ครับ นี่ เคยเจอจาก XCMG เช็ดมือครับ ก็จะล้างมือเนี่ยผม แล้วมันมีน้ำตรงนี้ ลึกนะครับ ตรงนี้เราน่าจะได้ถมครับผม เพราะว่าโยนนะ โยนดินลงไปครับ อาบน้ำครับ อาบน้ำแล้วนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ เล่นน้ำครับผม XCMG เล่นน้ำครับ นี่ฮะ ล้างมือจะได้มือไม่ติดครับผม ไม่ติดดินครับ นี่เราทำงานสบายๆ ล้างด้านในเนาะ โอ้ ต้นอะไรเนาะเนี่ย โอ้ มีต้นไม้อยู่เนาะ มีขอนไม้ครับ มีรูปที่เก่าพอดีเนาะ เพราะว่าดินเหนียวติดบุ้งกี๋เรา ติดบูมแล้วครับเนาะ ทำความสะอาด กินข้าวเสร็จต้องล้างมือครับ ทำงานเสร็จก็ล้างมือครับ นี่ ล้างก็ไม่สะอาดครับ ต้องรอ ต้องใช้ไม้แคะนะครับ ไม้แคะที่ความเร็ว เรียบร้อยครับ วันนี้ก็เลิกงานแล้วครับเนาะ กับหน่วยที่ 2 ของเรา เจ้า XCMG XE 2154 ครับ อาจารย์ปอนครับ คอนโทรลโดยอาจารย์ปอน สายโทร 12 ครับ แล้วก็อาจารย์ปอนสายจกครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ